การเปลี่ยนถ่ายน้ำหล่อเย็นสำหรับรถตักล้อยางคูโบต้า เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน รถตักล้อยางคูโบต้า โปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการบำรุงรักษา การใช้งาน คำนึงถึงคำเตือน ข้อควรระวัง ความปลอดภัยต่างๆทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหายหรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง ก่อนทำการตรวจเช็คหรือบำรุงรักษา จอดรถบนพื้นที่ราบ วางอุปกรณ์ต่อพ่วงลงให้สุด ล็อกเบรกจอด ดับเครื่องยนต์ ปลดคันเกียร์ไปในตำแหน่งว่าง ไล่แรงดันไฮดรอลิก และดึงกุญแจออกก่อนทำการตรวจสอบทุกครั้ง การเปลี่ยนถ่ายน้ำหล่อเย็น ถอดฝาปิดใต้เครื่องยนต์ออก เปิดวาล์วน้ำใต้หม้อน้ำเพื่อระบายน้ำหล่อเย็นออกจากหม้อน้ำลงในภาชนะที่เตรียมไว้ เปิดฝาหม้อน้ำเพื่อให้น้ำในหม้อน้ำไหลเร็วขึ้น หลังจากระบายน้ำหล่อเย็นจนหมดแล้ว ให้ปิดวาล์วน้ำกลับเข้าที่เดิมให้แน่น เทน้ำหล่อเย็นเก่าออกจากถังพักน้ำ เติมน้ำหล่อเย็นลงในหม้อน้ำและถังพักน้ำให้ได้ระดับ ประกอบฝาปิดกลับเข้าที่เดิม สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีและดับเครื่องยนต์ ตรวจสอบระดับน้ำในหม้อพักน้ำอีกครั้ง หากไม่ได้ระดับให้เติมเพิ่มให้ได้ระดับ ข้อระวัง อย่าเปิดฝาหม้อน้ำขณะเครื่องยนต์กำลังร้อน เพราะอาจเกิดอันตรายจากแรงดันและอุณหภูมิสูงของน้ำในหม้อน้ำได้ เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์เสียหาย ควรใช้น้ำยาหม้อน้ำของแท้จากคูโบต้าเท่านั้น ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์สอง ศูนย์สองเก้า หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด